ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้เราก็จะพาเอฟซีบุกขึ้นภูเขาไปดูฝนตกก่อนนะคะ ไปดูฝนตก ฝนก็ตก ชื่นฉ่ำฝนตกแล้ว โอกาสเอ้ย ฝนตกแล้ว ชื่นฉ่ำ โอกาส ฝนตก ชื่นฉ่ำ ฟาง โอ้ย ยายบุกขึ้นทางเขาก่อน ทางนู้นเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ทางเดิน ยายจะพาเอฟซีมาเบิ่ง โอ้ ขนุนดก ดกมากเลยค่ะ โอ้ โอ้ ขนุนทั้งหมด โอ้ ดกค่ะ โอ้ พี่น้องเอฟซี โอ้ ดกมาก ดกจนไม่รู้จะดกยังไง ลึกเนาะ บรรยากาศตอนเช้า 8 นาฬิกา ไปดูฝนตกฝนริน นี่จุ่มมัน ภูกระโลน ภูหลวง ภูผาแอก ดินที่มาปลูกมันเนี่ย ที่ยายปลูกมันแล้ว ฝนตกตอนเช้า ภูผาแอก ภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟ ใครมาทำอะไรไว้อยู่ตรงนี้วะ ไปดูก่อน สวนมันยาย สวนมันของยายที่น้องชมพู่มาเสียหญ้ามันกับยายตรงนี้ ภูเหล็กไฟตอนเช้า ฝนก็ตกนะคะพี่น้อง ให้มาดู บริเวณแถวนี้ โอ้ บรรยากาศ โอ้ ลมโชยมาแล้ว ลมโชยหรือฝนตกวะ ฝนตก ต้นยางยายก็สี่ต้น เบิ่งแน่เนี่ย เขาเซากรีดแล้วเนี่ย ตะกี้มันกรีดอยู่แล้ว อายุเซากรีดแล้ว ให้อายุกรีดเอา สี่ต้น มันไม่มากรีดมั้ง นั่นภูผาแอก นั่นภูหลวง นี่เขาเรียกหลังบ้านค่ะ เนี่ย หลังบ้านของยาย หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง 5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษภัยรักรินชายลวง ไม่รู้กรามทรวงยังแหลกราน อยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนล่ำลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณ หยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทาบหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย เสียงอะไรฮะ เก็บใจไร้ซึ่งวิญญาณ หยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายเสียดีกว่า นี่มาทางนี้ นี่ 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 เอ้า หมาน้อยข่อยมาเฮ็ดหยังนี่ ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทาบหน้า วานไก่ ห้วย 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 มันสกปรก ไม่เอา ไป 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 กลับบ้าน สกปรก มันถูกขี้ดินน่ะ ไป กลับบ้านไป ไป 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 เออ เข้าบ้านไป โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามคุณยายเด้อ อันนี้นะที่ของยายค่ะ ปลูกมันอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you.